คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีมาลานะครับกับสูตรแต้ม2ตัวบนสูตรที่1นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขนะครับโดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่1กันยายน64นะครับสถิติทั้งหมด10งวดนะครับ ก่อนอื่นสิ่งใดเลยเรากดติดตามเสร็จแล้ว แล้วก็ เราอย่าลืมนะครับดูสถิติย้อนหลังด้วย นะครับ ว่าสถิติย้อนหลังมีความน่าเชื่อถือมากเพียงใดแล้วก่อนที่จะนำมาไปใช้ นะครับ เราก็มาดูในส่วนของสถิติย้อนหลังกันเลยนะครับ ว่าคำนวณกันไว้อย่างไรนะครับมาดูครับ
เดียว นะครับผมเชื่อเราต้องเชื่อในสถิติที่เราดูด้วยนะบางทีอะนะ ก็คือพูดง่ายๆคือเราเชื่อในสถิติมั่นใจแล้วค่อยนำมาไปใช้นะครับเรามาดู สูตรเข้าตั้งแต่1กันยายน64ออก114 475 2ตัวล่าง79ครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่1บวกด้วย หลักหน่วยล่างครับ4บวก9เป็น13 13บวก2คงที่13 14 15ใส่5 5บวก2คงที่เป็น7 7บวก1คงที่เป็น8 8บวก4คงที่8 9 10 11 12ใส่2 2บวก9เป็น11ใส่1ได้แต้ม2 7 8 5 7 8 2 1 5 7 8 2 1ครับเรามาดู16กันยายน64ออก935 2ตัวล่างออก90นะครับ2ตัวบนออกอะไร3 5 3 6 5เป็น8นี่แต้ม8นะครับ เข้าก็คือเข้านะหลุดก็หลุดเราก็ต้องว่ากันตามตรงนะ16กันยายน64ออก070 935 2ตัวล่าง90นะครับ9บวกด้วย0ได้9 9บวก2เป็น10 11ใส่1 1บวก2คงที่ได้3 3บวก1คงที่เป็น4 4บวก4คงที่เป็น8นะครับ8บวก9คงที่ครับสักครู่นะแป๊บนะครับ โอ้ยหาอย่างลบโอเคเจอละ นะครับ8บวก9คงที่ครับ8บวก9เป็น17ใส่7ได้13487 13487ครับ1ตุลาคม64ออก578 171 2ตัวล่างออก83 2ตัวบนออกอะไร71 7บวก1บวกกันเป็น8แต้ม8ต่อมา1ตุลาคม64 1ตุลาคม64 578 171 2ตัวล่าง83นะครับเรามาดู1บวกด้วย3เป็น4 4บวกด้วย2 4 5เป็น6ใส่6 6บวกด้วย2คงที่7เป็น8ใส่8 8บวกด้วย1คงที่เป็น9 9บวกด้วย4คงที่เป็น13ใส่3 3บวก9คงที่3บวก9เป็น12ใส่2ได้68932นะครับ16ตุลาคม64ออก386 372 2ตัวล่างออก38นะครับ7กับ2 7 8 1 9ได้แต้ม9นี่ครับเข้าจริง16ตุลาคม64 386 372 2ตัวล่าง38นะครับ3บวกด้วย8เป็น8 9 10 11ได้ผลลัพธ์11 11บวก2 11 12 13ใส่3 3บวก2คงที่เป็น5 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก4คงที่เป็น10ใส่0 0บวก9ได้9ได้35609 35609ครับ1พฤศจิกายน64ออก045 037 2ตัวล่างออก95 2ตัวบนออกอะไร37 7กับ3บวกกันเป็น10นี่แต้ม0ตัวนี้1พฤศจิกายน64 045 037 2ตัวล่าง95 0บวกด้วย5 0บวก5ได้5 5บวก2คงที่เป็น7ใส่7 7บวก2คงที่7 8เป็น9ใส่9 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0 0บวก4คงที่ได้4 4บวก9คงที่เป็น13ใส่3ได้79043 79043 16พฤศจิกายน64ออก032 761 2ตัวล่างออก57 2ตัวบนออก61 6บวก1บวกกันเป็น7นี่แต้ม7 16พฤศจิกายน64 032 761 2ตัวล่าง57 761 2ตัวล่าง57 6กับ1บวกกันเป็น7แต้ม7นี่นะ16พฤศจิกายน64 032 761 2ตัวล่าง57นะ7บวก7เป็น14 14บวก2ครับ14 15 16ใส่6 6บวก2ของที่ครับ6 7เป็น8ใส่8 8บวก1ของที่เป็น9ใส่9 9บวก4คงที่9บวก4เป็น13ใส่3 3บวก9คงที่3บวก9เป็น12ใส่2ได้6 6 8 9 6 8 9 3 2อันนี้เป็นแต้มรวมนะ6 8 9 3 2 1 ธันวาคม64ออกอะไร0 7 7 2 5 8 2ตัวล่างออก82 82นะครับ2ตัวบนออกอะไรออก58ใช่ไหม5กับ8กันเอาบวกกัน5กับ8 8 9 10 11 12 13ก็จะเป็นแต้ม3ไม่งงนะในวิธีการคำนวณ นะ แต้ม3นะแล้วก็มาดูแต้ม3นะแต้ม3เห็นนะ ต่อมาครับเรามาดู1ธันวาคม64 1ธันวาคม64 0 7 7 2 5 8 2ตัวล่างออก82 2ตัวล่าง82นะครับเรามาดูนะ0 7 7 2 5 8 2ตัวล่าง82 5นี่แต้ม3อ่ะ1ธันวาคม2บวก2เป็น4 4บวก2 4 5เป็น6ใส่6 6บวก2คงที่7เป็น8ใส่8 8บวก1คงที่เป็น9ใส่9 9บวก4คงที่เป็น13ใส่3 3บวก9คงที่3บวก9เป็น12ใส่2ได้6 8 9 3 2 6 8 9 3 2ครับ16ธันวาคม64ออก6 3 9 2 3 5 2ตัวล่างออก83 6 3 9 2 3 5 2ตัวล่าง83 2ตัวบนออกอะไร ออก35 3กับ5บวกกันเป็น8ได้แต้ม8ไหม นี่แต้ม2ตัวบนนะครับ ต่อมา16ธันวาคม64 6 3 9 2 3 5 2ตัวล่าง83นะครับเอามาดูนะครับ3กับ5บวกกันเป็น8นี่แต้ม8นะต่อมาเรามาดูครับ16ธันวาคม2บวก3เป็น5 5บวก2คงที่ครับ5 6เป็น7ใส่7 7บวก2คงที่เป็น9 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0 0บวก4คงที่ได้4 4บวก9คงที่เป็น13ใส่3ต่อมาครับเรามาดู30ธันวาคม64ออก8 1 9 0 6 8 2ตัวล่างออก36 36นะ 2ตัวบนออกอะไร6 8 6กับ8 6กับ8 8บวก6เป็น14ได้แต้ม4นะต่อมา30ธันวาคม64 8 1 9 0 6 8 2ตัวละ3 6 0บวก6ได้6 6บวก6บวกด้วย2คงที่6 7เป็น8ใส่8 8บวกด้วย2คงที่ครับ8 9เป็น10ใส่0 0บวก1คงที่ได้1 1บวก4คงที่เป็น5 5บวก9คงที่5บวก9เป็น14 14แล้วก็ใส่4นะครับที่ไปที่มาของตัวเลขไม่งงนะ ต่อมาครับ17มกราคม65ครับ880 159 2ตัวละออก92นะครับ หลักร้อยรางวัลที่1บวกด้วยหลักหน่วยล่างครับ1บวก2เป็น3นะครับ3 3นะ3 3ละ3บวกด้วย2คงที่ครับ3บวก2เป็น5 5บวก2เป็นคงที่5 6เป็น7 7บวก1คงที่เป็น8 8บวก4คงที่ครับ8 9 10 11 12 12ใส่2 2บวก9ครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ได้1อ่ะได้แต้ม5 7 8 2 1 5 7 8 2 1 1กุมภาพันธ์65ครับออก9 4 4 3 0 8 2ตัวละออก30นะครับ2ตัวบนออก08 0กับ8ได้แต้ม8นี่แต้ม8ครับ นะครับ1กุมภาพันธ์65ครับเรามาดูนะครับ9 4 4 3 0 8 2ตัวละออก30นะครับ เรามาดูนะครับเราใช้ในส่วนหน่วย10ร้อยหลักร้อยรางวัลที่1บวกด้วยหลักหน่วยล่าง3บวก0ได้3ได้ผลรวมเป็น3นะ3บวกด้วย3บวกด้วย2คงที่ครับ3บวก2เป็น5 5บวก2คงที่เป็น7 7บวก1คงที่เป็น8 8บวก4คงที่ครับ8 9 10 11 12 12 12ใส่2ครับ2บวก9คงที่เป็น11ใส่1
17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ098 597 2ตัวล่าง57ครับ เราใช้ในส่วนของเลข5นี่นะครับหลักเดิมนะ5หลักร้อย บวกด้วยหลักหน่วยล่างครับ5บวก7เป็น12 12บวก2ครับ12บวก2เป็น14ครับใส่4ครับ4บวก2คงที่เป็น6ครับใส่6 6บวก1คงที่เป็น7ครับใส่7 7บวก4คงที่ครับ7บวก4เป็น11ครับใส่1 1บวก9คงที่เป็น10ใส่0ครับ ได้4 6 7 1 0ครับ นี่เป็นสูตรของแต้ม2ตัวบนสูตรที่1นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับสถิติ จาก10งวดเป็น11งวดนะครับขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขครับ เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนตัวเลขไง เป็น11งวดนะครับขอไป โอเคนะครับ ดูเสร็จแล้วก็แชร์ลง Facebook ด้วยนะครับอยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ